สวัสดีจ้า มาจ้ะ กินขนมจีนน้ำยาขนม บอกแล้ววันนี้จะทำขนมจีน ใส่เลือดอย่างเดียวจ้ะ เป็นพริกแกงเผ็ดใต้ วันนี้หนูต้มขนมจีนแห้ง ต้มเยอะมาก จะกินหมดไหม ถามก่อน ไม่น่า เพราะมันเยอะมากอะ ประมาณ 2 โลได้อะจ้ะ หนูไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้ เนี่ยหนูชิมน้ำก่อนนะ ก็คือใส่พริกแกงเผ็ดใต้นั่นแหละจ้ะ หรือพริกแกงไตปลาก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ผักตามใจชอบ ขอเติมพริกป่น วันนี้กินกับผักบุ้งลวกจ้ะ ผักบุ้งลวกกับชะอม เข้ากันดีดี บอกเลย สูตรก็แล้วแต่ใครชอบยังไงเลยจ้ะ จะใส่กะทิ จะใส่ปลาร้า จะใส่อะไรก็ใส่ได้หมด ของกินสูตรไม่ตายตัวอยู่แล้ว มาจ้ะ หนูชอบกินกับผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวกแล้วก็ชะอมดิบ อย่าดีดหนูเด้อ ขนมจีน เส้นยาวเหนียวนุ่มจ้ะ กินกับผักบุ้งลวกนะ อู้ เข้ากัน แล้วแต่ผัก ใครจะชอบผักอะไรจ้ะ แต่หนูชอบเป็นผักบุ้งลวกกับชะอมดิบ สะตอก็ได้ ส่วนเนื้อสัตว์ใครจะใส่ลูกชิ้นปลา จะใส่เลือด ใส่ไก่ ใส่ตีนไก่ แล้วแต่ชอบเลยจ้ะ กินกับชะอมนี่คือเลิศ ขนมจีนเนาะ เป็นตาซัง โดดจ้ะ ถ้าหนูกินหมดนี่หนูก็เก่งมากๆ เลย แต่ก็หิวอยู่เด้อจ้ะ กระเจี๊ยบลวก ตำกุ้งสดก็อยากจ้ะ แต่อันนี้ไม่ได้กินนานมากแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้ดีดใส่ตาเราต้องม้วน ต้องค่อยๆ ใส่เด้อจ้ะ พริกแกง เส้นยาวเหนียวดีดี ลูกโดดจ้ะ ลูกชิ้นปลาก็ใส่ได้จ้ะ ลูกสาวแบบ หนูชอบใส่เลือดไก่เพราะเลือดไก่มันไม่แข็ง เฮ้ยโอ ดิดจังเลยล่ะลูกอะหึ ชะอมกับ พริกแกงไตปลานี่คือเข้ากันแท้ๆเลยจ้ะ รสชาติเป็นยังไง เค็มๆ เค็มๆ นัวๆ หอมพริกแกงแค่นั้นเลยจ้ะ รสชาติคล้ายๆ น้ำยาป่า แต่ว่า เป็นพริกแกงไตปลา เอ้ย เป็นพริกแกงใต้ หิว วู่วามต้มเส้นขนมจีนหมดห่อเลย เลือดไก่ ตีนไก่ ลูกชิ้นปลาอย่างเงี้ยหนูชอบใส่ แต่ว่าถ้ามันเป็นเร่งรีบแล้วเราไม่มีวัตถุดิบอย่างอื่น หรือว่าช่วงเวลาเร่งรีบอย่างเงี้ย หนูจะไม่ใส่เพราะว่ามันสุกช้า หนูก็จะใส่แค่อะไรที่มันแบบสุกไวๆ อย่างเงี้ยจ้ะ เวลาหิวๆ นะ อะไรก็อยากกินไปหมดจ้ะ ขนมจีนน้ำยา ส้มตำ ยำขนมจีน ขนมจีนซาว ตำกุ้งสดอะไรเงี้ย อิ่มแล้วจ้ะ ไปจ้ะ แซ่บๆ นำกัน เจอกันคลิปหน้า